สุดท้ายก็ต้องถึงตอนจบ แม้ไม่อยากให้มันจบก็ตาม จากฉากแรกที่เราได้เจอมันโชคชะตาเขียนบทให้เธอกับฉันได้รักกัน ทุกคำพูดทุกสายตามันสิ้นวันในนิยายที่ไม่มีวันพัง เคยคิดว่าเรื่องนี้จะยาวไม่มีคำว่าเหงาไม่มีคำว่าไกล แต่พอถึงเวลาพล็อตมันหักมุมเธอกลับเดินออกไปไม่หันกลับมาเลยสักครั้ง หากเรายังชัดเหมือนเดิมในใจ แต่ความจริงคือเธอไม่อยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือละครตอนจบที่ไม่มีฉากต่อไป พระเอกอย่างฉันต้องยืนร้องไห้คนเดียวตรงนี้ เธอเดินออกจากเรื่องราวทิ้งไว้แค่ความทรงจำดีๆ ไฟบนเวทีดับลง เหลือแค่เงาของคนที่เคยรักกัน Yeah. เสียงหัวเราะเมื่อวานวันนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนห้องเดิมๆแต่ไม่มีเธอนั่งข้างกันเหมือนก่อน ของขวัญรูปถ่ายข้อความเก่าๆกลายเป็น prop ในฉากเศร้าที่ฉันต้องทนมอง พยายามฝืนยิ้มเหมือนคนไม่เป็นไร แต่ข้างในมันพังเหมือนฉากที่ไฟไหม้คนดูอาจบอกมันก็แค่เรื่องหนึ่ง แต่สำหรับฉันมันคือเรื่องชีวิตที่หายไป ถ้าย้อนเวลาไปแก้บทได้ ฉันจะเขียนให้เรารักกันจนฉากสุดท้าย นี่คือตอนจบที่ไม่มีฉากต่อไป พระเอกอย่างฉันต้องยืนร้องไห้คนเดียวตรงนี้ เธอเดินออกจากเรื่องราวทิ้งไว้แค่ความทรงจำดี ไฟบนเวทีดับลง เหลือแค่เงาของคนที่เคยรักกัน Yo, yeah, yo. ไฟเวทีมันดับแต่ไฟในใจยังแดง ยืนอยู่กลางตอนจบเหมือนคนที่บทมันแกล้ง สคริปต์ชีวิตไม่ตรงตกตอนแรกบอกแรง ตอนนี้เหลือแค่ฉากเดียวกับน้ำตาที่ไหลแทน เธอคือซีนดีที่สุดแต่ดันเป็นตอนสั้น ฉันเล่นเต็มหัวใจแต่เธอแค่รับบททันพัน จากคำว่าตลอดไปกลายเป็นแค่ครั้งนั้น จากคนสำคัญวันนี้กลายเป็นแค่ตัวประกอบฝัน เสียง clap ไม่มีเหลือแต่เสียงใจแตก ยิ้มให้คนดูแต่ข้างในมันร้าวแหลก บทพูดสุดท้ายที่เธอทิ้งไว้แม่งโคตรจะแสบ ดูแลตัวเองนั่นแต่เธอคือคนที่ฉันอยากดูแลที่สุดว่าแม่งเจ็บเรื่องเรามันจบแต่ฉันยัง replay วนดูฉากเดิมๆทุกคืนมันดีเลย ถ้าชีวิตคือหนังเรื่องนี้ที่ไม่มี retake ฉันก็คงต้องอยู่กับตอนจบที่ไม่มีเธออีกเลย เสียงปรบมือไม่มีแล้วคนดูเดินกลับบ้าน เหลือแค่ฉันกับหัวใจพังอยู่ในโรงละครความทรงจำมันค่อยๆปิดลงช้าๆแต่แผลในใจยังไม่เคยปิดตามแม้เรื่องเราจะจบลงแล้วแต่ฉันยังติดอยู่ในละครตอนจบตลอดกาล